เหรียญที่บอกว่ามีราคาในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับของ ไม่ว่าจะเป็นชนิดราคา1บาท2บาท5บาทและ10บาทนะครับและก็อีกหลายๆชนิดนะครับที่ มีราคานะครับถือได้ว่ามีราคาในช่วงนี้นะครับและก็เป็นกระแสที่ ถือได้ว่ามาแรงนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญ กระสาบหมุนเวียนนะครับไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ นำข้อมูลต่างๆนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับในคลิปนี้ทั้งเหรียญรุ่นเก่าและก็เหรียญรุ่นใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับวันนี้เราก็มาพร้อมกับ เหรียญนะครับที่มีหลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าเหรียญรัชกาลที่9เหรียญรัชกาลที่10นะครับว่า มีราคาตัวไหนที่ น่าเก็บสะสมนะครับวันนี้เราก็จะมา นำข้อมูลต่างๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้นะครับ ก็รับชมกันไปพร้อมๆกับแสงทองสองทางนะครับแล้วก็แสงทองจะนำเอา ข้อมูลต่างๆนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเราไปที่คำถามก่อนนะครับคำถามหลายๆคำถามนะครับที่ถามบอกว่าเหรียญ ของรัชกาลที่10นะครับ มีราคาไหมนะครับ เราไปที่เหรียญ5บาทก่อนนะครับที่มีคำถามหลายๆคำถามนะครับที่สอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เหรียญกระสาบนะครับของรัชกาลที่10นะครับ ชนิดราคา5บาทนั้นตัวนี้นะครับที่สอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญปกตินั้นนะครับเหรียญที่ไม่มีความพิเศษนะครับไม่มีความพิเศษ ของ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนนะครับของรัชกาลที่10ความนิยมนะครับความนิยมในช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่าน้อยมากนะครับน้อยมากเลยทีเดียวกับเหรียญ ของรัชกาลที่10นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนปีพ.ศ.ใดนะครับส่วนที่ ปกตินะครับส่วนที่ปกตินั้นก็ยังมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับ ยังมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นส่วนที่มีความพิเศษนะครับอาจจะ มีหลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาบอกว่าเป็นปั๊มหน้าเดียวนะครับ เป็นปั๊มหน้าเดียวตัวนี้แสงทองสองทางก็ยังไม่เห็นนะครับก็ยังไม่เห็นพี่น้องท่านใดนะครับที่ส่งรูปภาพ เข้ามาให้แสงทองสองทางดูนะครับกับเหรียญปั๊มหน้าเดียวนะครับของรัชกาลที่10นะครับชนิดราคา5บาท นะครับ ความต้องการก็ยังน้อยนะครับถือว่าน้อยมากนะครับกับเหรียญ ปกตินะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับตัวนี้ นั่นก็คือเหรียญ รุ่น5บาทนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีเหรียญปั๊มหน้าเดียวนะครับขอให้เป็นเหรียญปั๊มหน้าเดียวนะครับที่ผิดปกติจาก การผลิตจริงๆนะครับการผลิตจริงๆ ก็สามารถถ่ายรูปส่งมาทางอีเมลหน้าช่องได้นะครับถ่ายรูปชัดๆนะครับแล้วก็แนบภาพแนบรูปภาพ ส่งมาทางอีเมลได้นะครับ ตัวนี้ช่องทางการติดต่อสื่อสารอีเมลก็ยัง สามารถส่งเข้ามาได้นะครับสามารถส่งเข้ามาได้ ส่วน LINE กับ Facebook นั้นนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการดูรูปภาพต่างๆนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วย การส่งรูปภาพนะครับก็ขอให้ถ่ายภาพให้ชัดๆนะครับ บางท่านนะครับบางท่านก็เอารูปภาพทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับทางระบบออนไลน์ต่างๆส่งเข้ามานะครับก็ฝากหน่อยนะครับฝากหน่อย หลายๆท่านนะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับก็ ขอให้เป็น เหรียญจริงๆนะครับขอให้เป็นเหรียญของเราจริงๆนะครับก็ส่งเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ส่วนเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาท ที่สอบถามเข้ามานะครับก็จะคล้ายๆกันกับเหรียญ5บาทนะครับเหรียญชนิด5บาท ตัวนี้นะครับ ส่วนที่ปกตินั้นนะครับทางช่องเราก็ยังไม่มีความต้องการนะครับยังไม่มีความต้องการแต่ถ้าเกิดว่ามีผิดปกติจากการผลิตต่างๆนะครับความผิดปกติจากการผลิตนะครับก็สามารถถ่ายรูปภาพชัดๆนะครับแล้วก็ส่งเข้ามานะครับดูภาพให้นะครับดูเหรียญให้แล้วก็ประเมินราคาพูดคุยราคากันนะครับ พอใจก็ขายนะครับไม่พอใจก็ ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็เหรียญ ที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับกำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับ กับเหรียญชนิดราคา2บาทของรัชกาลที่10นะครับว่า สีผิดเพี้ยนนะครับที่ส่งเข้ามานะครับ บอกว่าสีผิดเพี้ยนนะครับ ปกติแล้วจะเป็นสีทองนะครับสีทองเหลืองนะครับแต่เป็นสีนิกเกิลสีขาวนะครับอันนี้ก็ อยากจะขอ ภาพที่ชัดเจนนะครับภาพที่ชัดเจนนะครับส่งเข้ามานะครับ ถ่ายภาพชัดๆนะครับแล้วก็แนบส่งเมลเข้ามาหาเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูให้แล้วก็วิเคราะห์ภาพให้นะครับแล้วก็ ประเมินราคานะครับตัวชนิดราคา2บาทนะครับที่เป็นสีเงินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเราก็ยังไม่เห็นตัว ที่ผิดปกติจริงๆนะครับตัวนี้นะครับส่วนเหรียญของรัชกาลที่10นั้นความต้องการนะครับความต้องการในตลาดนักสะสม นะครับก็ยัง ไม่มีนะครับก็ยังไม่มีกับเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนเหรียญ กระสาบหมุนเวียนของรัชกาลที่9นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมและก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับที่เก็บสะสมเหรียญกระสาบหมุนเวียนของรัชกาลที่9นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดพศไหนนะครับก็อยากจะให้ สะสมเหรียญตัวที่มีสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับส่วนเหรียญที่ มียอดการผลิตน้อยนะครับแล้วก็ราคาการประเมินสูงนะครับ ตัวนั้นก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับทางเราก็ มีความต้องการนะครับในหลายๆรุ่นหลายๆปีพศนะครับที่มียอดการผลิตที่น้อยนะครับและก็มีราคาการประเมิน UNC ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับกับเหรียญปีพศ 2542 นะครับปี 42 นั้นเราก็ยังหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับหาได้ในระบบหมุนเวียนค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับก็ยังมีให้เราเก็บสะสมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับปีพศ 2542 นะครับราคาของเขานั้น ถือได้ว่าสูงนะครับพศ 2542 นะครับ ซึ่งปี 42 นี้นะครับยอดการผลิตถือว่าน้อยนะครับล้านกว่าๆเองนะครับ ผลิตออกมาเพียงแค่ 1,030,000 เหรียญนะครับส่วน UNC เขาประเมินเอาไว้ถึง600 บาทนะครับ600 บาท การซื้อขายนะครับการซื้อขายของ นักสะสมโดยทั่วไปนะครับกับเหรียญปีพศนี้นะครับราคาก็มีตั้งแต่100กว่าบาทนะครับ200 300 400 500 บาทนะครับ กับเหรียญปีพศนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับสภาพของเหรียญความสวยงามต่างๆนะครับความสมบูรณ์นะครับ ที่แสงทองส่องทางเคยพูดในหลายๆคลิปนะครับความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับจะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับให้เราได้นั่นเองนะครับส่วนเหรียญที่ สภาพนะครับสภาพที่ น้อยนะครับสภาพที่สึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะนั้นนะครับก็อาจจะตกต่ำลงไปนะครับตกต่ำลงไปหรือไม่ก็ เป็นทางเลือกนะครับทางเลือกของนักสะสมต่างๆนะครับว่าสภาพที่ไม่ดีนะครับเขาก็คงจะไม่ต้องการนะครับก็ขอให้เป็นสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบลวดลายต่างๆนะครับความสึกหรอของลวดลายนะครับถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพอยู่ประมาณแบบนี้ช่องของเรานะครับรับอยู่ที่ ตั้งแต่200 บาทขึ้นไปนะครับของปีพุทธศักราช 2542 นะครับ ส่วนเหรียญ UNC นั้นก็ราคา 600 นะครับ 600 บาท และอีกเหรียญนี้นะครับเหรียญปีพ.ศ. 2554 นะครับซึ่งเป็นเหรียญ รุ่นใหม่ นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับปีพ.ศ. 2554 นะครับ ยอดการผลิตนะครับปี 54 ผลิตออกมา 3 ล้านเหรียญนะครับ3 ล้านเหรียญ UNC เขาประเมินไว้250 บาทนะครับ UNC เขาประเมินไว้ถึง250 บาทกับเหรียญปีพ.ศ.นี้การซื้อขายความต้องการต่างๆนะครับตัวนี้ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับก็ ราคานั้นก็ ถือได้ว่า พอฟังนะครับพอฟังตั้งแต่80 บาทขึ้นไปนะครับราคาซื้อขายนะครับตั้งแต่80 บาทขึ้นไปกับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับเหรียญรุ่นใหม่นั่นเองส่วนอีก เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2541 นั่นเองนะครับปี 41 นะครับที่ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้กำลังเป็น ที่ต้องการนะครับกำลังเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วไปนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ หาได้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับกับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ยอดการผลิตของเขาเพียงแค่ 980,000 เหรียญนะครับ 980,000 เหรียญ UNC เขาประเมินเอาไว้ถึง 2,000 บาทนะครับ UNC ถึง 2,000 บาทแต่ส่วนที่ผ่านการใช้งานนะครับการซื้อขายต่างๆนะครับกับเหรียญปีพ.ศ.นี้ตั้งแต่400 บาทขึ้นไปนะครับ สภาพ ตัวนี้นะครับสภาพตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ400 บาทนะครับ400 บาทเนื่องจากว่าสภาพของเขานั้นค่อนข้างที่จะยับเยินนะครับค่อนข้างที่จะ บุบยุบค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับราคาอยู่ที่400 บาทนะครับกับเหรียญปีพ.ศ.นี้ ที่มีสภาพประมาณนี้นะครับแต่ส่วนที่เป็น UNC นะครับราคานั้นแตะหลักพันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่1นะครับส่วนเหรียญที่2นะครับที่ปีพ.ศ.เดียวกันนะครับก็ราคาเท่ากันนะครับราคาประมาณ400 บาทนะครับกับเหรียญปีพ.ศ. 41แต่ถ้าเกิดว่าสภาพนั้น 80 ถึง 90% นะครับ 80 ถึง 90% ตัวนั้นก็แตะหลักพันนะครับราคาของเขา แตะหลักพันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือเหรียญ ที่เรานำมาเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเป็นเหรียญตอบคำถามของรัชกาลที่10นะครับซึ่งยังไม่มีความต้องการในตลาดนักสะสม เท่าใดนักนะครับแต่ส่วนเหรียญที่เป็นของรัชกาลที่9นะครับก็ถือได้ว่า ยังมีความต้องการในตลาดนักสะสมค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เหรียญที่มีความพิเศษนั้นจะทำให้ มีราคานะครับ มีราคาและก็มีความต้องการนะครับ แล้วก็ เหรียญที่มีการประเมิน ที่สูงนะครับ ยอดการผลิตน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหรียญที่มีราคาที่สูงนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญที่เรานำเอามานะครับ สื่อสารให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ว่าเหรียญ แบบไหนที่ น่าเก็บสะสมนะครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะพอรู้นะครับหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ว่าจะเก็บสะสมแบบไหนนะครับ ก็ขอให้สภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็ดูยอดการประเมินนะครับ ดูยอดการประเมินแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับ ก็ขอให้เก็บในรุ่นนั้นนะครับ ในรุ่นนั้นแล้วก็ดูความพิเศษของเหรียญนะครับ ว่าเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั้นมีความพิเศษอะไรนะครับนั่นก็จะเป็นกำไรให้เรานะครับ ในเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั่นเองนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ